ชีวิตคือบทเรียนที่ไม่มีวันจบ และความรักก็คือหนึ่งในบทเรียนที่ท้าทายที่สุด โดยเฉพาะเมื่อเราอายุมากขึ้น เมื่อความเหงาค่อยๆคืบคลานเข้ามาในหัวใจ เราอาจเริ่มถามตัวเองว่า การแต่งงานใหม่ในวัยนี้ มันใช่ทางออกจริงๆหรือเปล่า ถ้าวันนี้คุณกำลังคิดแบบนี้อยู่ หรือรู้สึกว่าชีวิตหลังเกษียณมันเงียบเหงาเกินไป คุณมาถูกที่แล้ว เพราะเราจะมาคุยกันถึงเรื่องที่หลายคนอาจยังไม่เคยคิดลึก เรื่องที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล การแต่งงานใหม่ในวัยชรา ไม่ใช่แค่เรื่องของความรัก มันคือการตัดสินใจที่ส่งผลต่อทุกมิติของชีวิต ทั้งเรื่องเงินเรื่องครอบครัว และที่สำคัญที่สุด คือเรื่องของใจคุณเอง เราจะมาค้นหาคำตอบไปด้วยกัน เพื่อให้คุณได้รู้ว่า การตัดสินใจครั้งนี้ มันควรจะเป็นอย่างไร และที่สำคัญ เราจะมองเรื่องนี้ผ่านมุมมองของธรรมะ เพื่อให้คุณตื่นรู้ และเข้าใจชีวิตอย่างแท้จริง ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มต้นการเดินทางครั้งนี้กัน ลองจินตนาการดูสิ ว่าชีวิตในวัยชราที่มีใครสักคนคอยอยู่ข้างๆ เป็นอย่างไร การแต่งงานใหม่ในวัยนี้ อาจเป็นเหมือนแสงสว่างที่สาดส่องเข้ามาในชีวิต ให้ความอบอุ่นที่คุณอาจห่างหายไปนาน อย่างแรกเลย มันคือการได้แบ่งปันชีวิตกับคนที่เข้าใจคุณ คนที่พร้อมจะเดินเคียงข้างคุณ ไม่ว่าจะเป็นวันที่สดใสหรือวันที่มืดมน การมีคนคอยดูแลกันและกัน ช่วยให้ชีวิตในวัยชรามีความหมายมากขึ้น อีกอย่างที่สำคัญ คือการแบ่งเบาภาระ เมื่ออายุมากขึ้น สุขภาพอาจไม่แข็งแรงเหมือนก่อน การมีคู่ชีวิตที่คอยช่วยเหลือกัน ทั้งในเรื่องเล็กๆน้อยๆ หรือแม้แต่เรื่องใหญ่ๆ อย่างการดูแลสุขภาพ มันทำให้ชีวิตง่ายขึ้นมาก และที่ขาดไม่ได้ คือการเติมเต็มความรัก บางคนอาจสูญเสียคู่ชีวิตไป หรือผ่านการหย่าร้างมา การได้เริ่มต้นใหม่กับใครสักคน อาจเป็นเหมือนการได้เปิดหน้าต่างบานใหม่ ให้ลมแห่งความสุขพัดเข้ามาในชีวิตอีกครั้ง แต่ก่อนที่คุณจะตัดสินใจ เรามาดูอีกด้านของเหรียญกันดีกว่า เพราะทุกอย่างในโลกนี้ มีทั้งด้านสว่างและด้านมืด และเราต้องมองให้ครบ ถึงจะตัดสินใจได้อย่างถูกต้อง ชีวิตไม่ใช่เรื่องง่าย และความรักในวัยชราก็เช่นกัน การแต่งงานใหม่ในวัยนี้ อาจนำมาซึ่งความท้าทายที่คุณคาดไม่ถึง อย่างแรกเลย คือความขัดแย้งในครอบครัว ลูกหลานอาจไม่เห็นด้วย หรือรู้สึกไม่สบายใจ เพราะพวกเขาอาจกลัวว่าจะสูญเสียความสัมพันธ์เดิม หรือกลัวเรื่องมรดกที่อาจเปลี่ยนแปลงไป เรื่องเงินก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญ เมื่ออายุมากขึ้น ทรัพย์สินและเงินเก็บคือสิ่งที่ต้องคิดหนัก การแบ่งปันสิ่งเหล่านี้กับคนใหม่ อาจทำให้เกิดความกังวล ทั้งกับตัวคุณและคนรอบข้าง และที่สำคัญไม่แพ้กัน คือความแตกต่างทางความคิดและวิถีชีวิต เมื่ออายุมากขึ้น เรามักมีนิสัยและความเคยชินที่ฝังลึก การปรับตัวให้เข้ากับคนใหม่ อาจไม่ใช่เรื่องง่าย และบางครั้ง มันอาจนำไปสู่ความขัดแย้งที่ไม่จบไม่สิ้น แต่ก่อนที่คุณจะรู้สึกท้อ เรามามองเรื่องนี้ผ่านมุมมองของธรรมะกันดีกว่า เพราะบางครั้ง คำตอบที่แท้จริง อาจอยู่ที่การเข้าใจชีวิตอย่างลึกซึ้ง ธรรมะสอนให้เรารู้จักปล่อยวาง และเข้าใจว่าชีวิตคือการเปลี่ยนแปลง การแต่งงานใหม่ในวัยชรา อาจเป็นเพียงการหาความสุข การปล่อยวางไม่ใช่การยอมแพ้หรือการหนีปัญหา แต่เป็นการเผชิญหน้ากับความจริง ด้วยสติปัญญาและความเมตตา เป็นการเลือกที่จะไม่แบกภาระที่หนักอึ้งไว้บนบ่า แต่เลือกที่จะเดินหน้าต่อไป ด้วยความเบาสบายและความหวัง บางคนอาจมองว่าการปล่อยวางคือความอ่อนแอ แต่แท้จริงแล้วการปล่อยวางต้องใช้ความเข้มแข็งอย่างมาก เข้มแข็งที่จะยอมรับความจริง เข้มแข็งที่จะให้อภัย และเข้มแข็งที่จะก้าวต่อไปข้างหน้า การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่รู้สึกอะไรเลย แต่หมายถึงการเรียนรู้ที่จะอยู่กับความรู้สึกเหล่านั้น โดยไม่ปล่อยให้มันครอบงำจิตใจของเรา เหมือนกับการดูคลื่นในทะเล คลื่นอาจจะซัดเข้าหาฝั่งอย่างรุนแรง แต่เราก็ยังยืนหยัดอยู่บนชายหาดได้ โดยไม่ถูกคลื่นซัดหายไป การปล่อยวางเป็นของขวัญที่เรามอบให้กับตัวเอง เป็นการปลดปล่อยตัวเองจากพันธนาการแห่งความทุกข์ และเปิดรับความสุขที่แท้จริง ที่เกิดจากภายในจิตใจของเราเอง ลองนึกภาพดูว่าเรากำลังยืนอยู่บนยอดเขา มองเห็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงามเบื้องหน้า แต่เรากลับแบกกระเป๋าใบใหญ่ที่เต็มไปด้วยหิน ทำให้เราไม่สามารถเดินต่อไปได้อย่างอิสระ การปล่อยวางก็เหมือนกับการวางกระเป๋าใบนั้นลง แล้วเดินตัวปลิวไปสัมผัสความงดงามของธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ ในขณะที่เราวางกระเป๋าใบนั้นลง เราอาจจะรู้สึกเสียดาย รู้สึกผูกพันกับสิ่งของในนั้น แต่เมื่อเราลองคิดดูดีๆแล้ว สิ่งของเหล่านั้นอาจจะไม่ได้มีคุณค่าอะไรมากมาย เมื่อเทียบกับอิสรภาพและความสุข ที่เรากำลังจะได้รับ การปล่อยวางเป็นการเลือกที่จะมีชีวิตอยู่กับปัจจุบัน อย่างเต็มที่และมีสติ เป็นการเปิดใจรับประสบการณ์ใหม่ๆ และความเป็นไปได้ที่ไม่มีที่สิ้นสุด ในวัย เจ็ดสิบ ปี เราอาจจะรู้สึกว่าชีวิตผ่านมาเยอะแล้ว ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมาย แต่ชีวิตยังคงสวยงามเสมอ ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ จงใช้ชีวิตในวัย เจ็ดสิบ ให้เต็มไปด้วยความหมาย ด้วยการปล่อยวางสิ่งที่ไม่จำเป็น และโอบกอดความสุขที่เรียบง่าย จงใช้เวลาที่เหลืออยู่ ในการดูแลตัวเอง ทำในสิ่งที่รัก และใช้เวลากับคนที่เรารัก จงจำไว้ว่า ชีวิตในวัย เจ็ดสิบ เป็นช่วงเวลาที่พิเศษ เป็นช่วงเวลาที่เราควรได้พักผ่อน และมีความสุขกับสิ่งเล็กๆน้อยๆ จงปล่อยวางความกังวล และใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย ในทุกๆวัน ในวัย เจ็ดสิบ ปี เราอาจจะเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงทางร่างกาย ความเจ็บป่วยหรือการสูญเสีย แต่หากเรามีจิตใจที่เข้มแข็งรู้จักปล่อยวาง เราก็จะสามารถผ่านพ้นทุกอย่างไปได้ด้วยดี เพราะความสุขที่แท้จริงไม่ได้ขึ้นอยู่กับสิ่งภายนอก แต่ขึ้นอยู่กับใจของเรา หากใจเรามีความสุข สงบ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ใด เราก็จะมีความสุขได้ เหมือนกับดอกบัวที่เบ่งบานงดงาม แม้จะอยู่ในโคลนตอมอ เพราะดอกบัวไม่ได้ยึดติดกับโคลนตอมอ แต่ดอกบัวเลือกที่จะเติบโต ผลิดอก และมอบความงดงามให้กับโลก เช่นเดียวกับเรา หากเราไม่ยึดติดกับความทุกข์ แต่เลือกที่จะปล่อยวางมองหาความสุข เราก็จะสามารถเบ่งบานงดงามได้ในทุกช่วงเวลาของชีวิต แม้ในวัย เจ็ดสิบ ปี ก็ไม่สายเกินไปที่จะเริ่มต้นใหม่ ไม่สายเกินไปที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไม่สายเกินไปที่จะมีความสุข เพราะชีวิตคือการเดินทางที่ไม่มีวันสิ้นสุด ตราบใดที่เรายังหายใจอยู่ เราก็ยังมีโอกาสที่จะเรียนรู้ เติบโต และสร้างความสุขให้กับตัวเองและคนรอบข้างได้เสมอ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำวิดีโอดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้าหากคุณมีคำถามหรือข้อคิดเห็นเพิ่มเติม สามารถแสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ ขอให้ทุกท่านพบแต่สิ่งดีๆในชีวิต